สวัสดีครับ พบกับผมในช่องช่างจ่อยครับผม มื้อนี้ก็ว่าสิออกไปใส่หนูนะครับเนาะ นี่มาเฮ็ดเหยื่อดักหนูกันครับ เหยื่อดักหนูหน้าแล้งครับผม เป็นสูตร3พลังบวกครับ นี่ อันแรกเลยครับนี่ ขี้กระต่ายครับ ขี้กระต่ายที่ห่อแล้วนี่ ขี้กระต่ายที่ห่อแล้ว ผู้ใดยังห่อบ่เป็นก็กลับไปเบิ่งได้เลยครับเด้อ ในคลิปเก่าๆ ช่างจ่อยเฮ็ดไว้ครับ เฮ็ดไว้แล้ว พาห่อพาเฮ็ดไว้แล้วครับผม ข้าวสารครับ ข้าวสารที่เฮาหุงกินครับ จักหน่อยหนึ่งครับผม นี่ ฮำครับ ฮำสิเป็นฮำหยังก็ได้ครับ ฮำหยาบ ฮำอ่อนก็ได้ ใส่ได้ทั้งกับหมูและกับบ่หมูด้วยครับเด้อ กับบ่หมูก็ใส่ได้ครับ กับโมดิฟายก็ใส่ได้คือกันเนาะครับเนาะ ขาดอีกอย่างหนึ่งครับผม น้ำยากันมด น้ำยากันมด <laughs> น้ำยากันมดของช่างจ่อยครับผมนี่ ช่างจ่อยใส่สีนี้ครับผม ไว้ฉีดกันมดครับ ยางวงครับผม ยางวง เบิ่งขั้นตอนแรกกันเลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นกับบ่หมูนะครับ อันนี้กับบ่หมู เอาไว้ใส่ นี่ครับ หน้าแล้งหนูมันแคะแล้วต้อง อันนี้ครับ หนูมันหลักมันบ่ค่อยเข้ากับเนาะครับเนาะ ใส่หอยก็บ่เข้า ใส่ปูก็บ่เข้า ลองสูตรนี้เบิ่งเด้อครับเด้อ ได้ผลตลอดครับ บ่ได้หลายก็ได้หน่อยครับ ก็พอได้อยากได้กินเลยครับผม นี่ครับ ยางวงมัดติดเลยนี่ คือกันครับ กับผมก็เฮ็ดคือกันเนาะครับเนาะ ขี้กระต่าย ถ้าผู้ใดว่ายังบ่ฮู้ว่าห่อจังใดก็กลับไปเบิ่งคลิปเก่าได้เด้อครับเด้อ กลับไปเบิ่งคลิปเก่า อู้ ลมแฮงครับ หนาว อลันก็หนาวครับนี่ตอนเนี้ย อลันบ้านช่างจ่อยครับผม หนาว แต่ก็ครึ่งสิบ่หนาวถึงภาคอีสานเนาะครับเนาะ บ้านช่างจ่อยก็ประมาณ 17 16 17 18 19 อยู่ประมาณนี้ครับผม แต่ก็หนาวแล้ว ลมมันแฮง นี่ครับผม นี่ มัดใส่เรียบร้อยครับ นี่ครับก็ได้เรียบร้อยครับนี่ เนี่ยก็บ่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับเนาะ ดักหนูหน้าแล้งครับ อันนี้ข้าวสารนี่ ข้าวสารกำเดียวครับผม ไม่ต้องเฮ็ดไว้หลายเบิดแล้วค่อยเฮ็ดไว้ครับ ห้ำถ้าได้ห้ำหยาบก็ดีแล้วครับเนาะอันนี้ช่างจ่อยมันจะห้ำละเอียด นี่ครับผม เอาห้ำละเอียดห้ำหยาบก็ได้ครับใส่สัก2 กรัมเนาะสักจ้อยไม่กลับแค่15 หลังครับนี่ เอาไปแค่15 หลัง ช่วงนี้หนูมันหายากครับผม มันหาหมายากแล้วไม่ได้เอาไปหลายครับ15 หลังนี่ก็ถ้ามันถือกับพ่ออยากพ่อกินแล้วครับผม แต่ก็บ่ค่อยพลาดหรอกครับ ก็มี ฟ้าลั่นจิ๋วไปน้ำฟ้าลั่นจิ๋วก็สั่งจอยสั่งมากอะ ของเก่า6 หลังของใหม่สั่งมาใหม่ก็5 หลังครับ เป็น11 หลังแล้วครับเนาะ นี่ครับอันนี้ครับนี่น้ำยากันมดเท่านี่ ฉีดใส่เข้าไปครับ ยังไม่ต้องฉีดหลายครับผมฉีดเอาซ้ำนี่ก่อน แล้วก็คนให้มันเข้ากันครับคนให้มันเข้ากัน นี่ขี่กระต่ายสั่งจอยครับนี่ นี่ก็เป็นขี่กระต่ายไหมนะครับขี่กระต่ายสั่งจอยห่อไว้โดนแล้วเนี่ย ก็ใส่ได้คือกันครับผม ผู้ใดสีใส่ถุงใส่หยังก็ได้แต่สั่งจอยสีใส่ขวดไปนะครับเวลาเทมันก็เทง่าย สั่งจอยกับสีใส่ขวดไปแบบนี้ครับผมนี่ นี่ครับผมแค่นี้ก็เรียบร้อยครับเดี๋ยว ตอนไปใส่ก็ ติดตามเบิ่งคลิปหน้านะครับเนาะช่างจ้อยก็จะแยกเป็น2คลิปครับคลิปนี้ก็เฮ็ดเหยื่อครับผม คลิปหน้าก็สิไปใส่ให้เบิ่งครับ มันก็สิพอได้อยากได้กินอยู่ครับเนี่ยสูตรนี้นะ แต่ว่าช่วงมันแล้งอาหารมันก็บ่ค่อยมีเฮาก็เอาตัวนี้ครับ ทำก็เข้าไปล่อ แต่ช่วงแรกๆช่วงแรกเลยเฮาใส่แค่นี้ กับน้ำยากันมดนี่ก็โอเคครับมันก็เข้าแล้วแต่ที่นี่ว่า คือเขาใส่กันหลาย จักน้ำยามันเหมือนมันลึ่งกินน้ำยาอย่างนี้มันก็บ่เข้านะครับเนาะ ก็เลยสิเอาตัวนี้ไปเสริมครับเอาตัวนี้ไปเสริม เอาไปเสริมใส่เพื่อเอื้อนมันเข้ามาเนาะครับเนาะ มันสิเข้าหน่อยเข้าหลายปานใดกะ เดี๋ยวคลิปหน้าติดตามเบิ่งเด้อครับเด้อเข้าหน่อยเข้าหลายปานใด ได้บ่ได้ช่างจ้อยก็ลงคลิปนะครับได้บ่ได้ช่างจ้อยก็ลงคลิป เพราะว่าเขาหาอยากหากินกับธรรมชาติเนาะครับเนาะ ของมันอยู่ในรูครับผม กว่าสิเอื้อนมันออกมาได้ <laughs> ก็ต้องหาวิธีครับหาวิธี แต่ว่าทุกปีก็บ่พลาดนะครับ มื้อละแต้มสองแต้มก็ได้อยู่ บัดถ้ามื้อใดมันหมานก็ห้าหกแต้มเจ็ดแต้มแล้วแต่ครับผม ไปตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวช่างจ่อยก็สิขอตัวไปใส่กับกันครับ ตอนนี้ก็ 3 โมงแล้ว เกือบ 3 โมงแล้วครับนี่ เกือบ 3 โมงแล้ว เดี๋ยวช่างจ่อยขอตัวไปใส่กับก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวติดตามกันไว้คลิปหน้าครับ ว่ามันสิเข้าน้อยเข้าหลายปานใด สิมีแต้มมีโตบ่ สำหรับคลิปนี้ช่างจ่อยก็ลาไปส่ำนี้แล้วครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ติดตามไว้ด้วยครับเด้อ กับหมู่ก็ได้ กับบ่หมู่ก็ได้ครับผม